อ้าว หัดแม่ยายถ่ายรูป
นี่บ่
ฮะ
นี่บ่ กดนี่บ่
บ่ กดกล้อง กดกล้อง อันรูปกล้องนั้นอยู่ตรงไหน เออ กดกล้องก่อน
เดี๋ยวก่อน จับดีๆ ก่อน
เออ อ่ะ เออ อ่ะ อย่าไปยู้มันอย่างนั้นแม่ <laughs> กดเบาๆ เอาไปจิ้มเขา เออ เออ นะ อ่ะ เออ นะ ไหนถ่ายตัวเองดู
นี่ก็ทำไง
ฮะ
ทำไงทีเนี้ยดอกไม้เหมาะจัง
อ่ะ ถ่าย เออ ดอกไม้เหมาะจัง อันถ่ายตัวเองดู กลับกล้อง กลับกล้อง
เนี่ย
เออ เออ เห็นตัวเองยังคะเนี่ย อ่ะ กด กด คะเนี่ย กด
กดอะไร
กดอันกลาง
เนี่ย
เออ เออ นะ ยิ้มเข้าแม่ ยิ้ม ยิ้มเข้าแม่ <laughs> ยิ้มเข้าแม่
ยิ้มแล้วก็ถ่ายรูป
อ่ะ ยิ้มเข้าแม่
ยิ้มแล้ว
อ่ะ ยิ้มแล้วก็กด
กดอันกลางนี่
เออ กดอันกลางหั่นนะ เออ นั่นนะ <laughs> แล้วถ่ายน้องคุณดู ถ่ายน้องคุณดู
นะ ทำไงไหม
กลับกล้อง กลับกล้อง ถ่ายข้างล่างก็กลับกล้อง
เนี่ย
เออ หั่นนะ เออ นะ มันก็ไปข้างล่าง ข้างหน้านะ เฮ้ย
นี่ก็นี้สิ
เออ อ่ะ ถ่าย เออ อ่ะ ถ่ายดู อ่ะ อ่ะ ถ่าย ถ่าย ถ่ายไหม น้องคุณอย่าเดินหนีต้นดิลูก
นี่ก็กลับดิ
เออ กลับก็ กลับกล้องก็ถ่ายตัวเองนะ เออ อ่ะ ถ่ายไหมดู เออ นะ
นี่ก็กดอะไร
กดทางกลาง ทางกลาง เออ ตุ่มใหญ่ๆ หั่นนะ เออ นะ เออ นะ <laughs> เออ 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 อ่ะ ถ่าย ถ่ายดังกัน ถ่ายดังกัน
ถ่ายดอกไม้พุ่น
อ่ะ หันไปหาดอกไม้พุ่นไหม เออ หัน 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 อ่ะ ถ่าย ถ่ายกระต้นนะ ไหน ดู ดู อ่ะ ดู ดู อ่ะ เออ เออ อ่ะ น้องคุณเข้าเฟรมดิลูก เออ นะ
ชัดไหม
ชัด
ชัดปะนะ
มาใกล้ๆ สิ
เอามาใกล้ๆ อ่ะ ยืด ยืด ยืดแขนไปไกล
ๆ ดอกไม้อีนี่ มาได้ดอกไม้
เออ อ่ะ ได้ยังนะ
กดอะไรน้องคุณ กดอะไร อันกลางหรือ
เออ เห็นยัง ได้ยัง
ได้แล้ว กดกลับที่ทีเนี้ย
เออ กลับก็เป็นข้างล่าง ถ่ายสวนชะอมอะไรพุ้น เออนะ ถ่ายบ้าน ถ่ายอะไรพุ้น ถ่ายวิดีโอก็เป็นก็ได้